สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคนทั้ง สิบสอง ราศีนะคะ มาดูกันว่าสัปดาห์นี้ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ คนโสดราศีมังกรนะคะ ในสัปดาห์นี้อาจจะรู้สึกมีความเหงาใจค่ะ มีความรู้สึกว่าเมื่อไหร่ฉันจะได้เจอคู่สักทีนะคะ คุณอาจจะไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องเกี่ยวกับความรักนะคะ เป็นความรักแบบที่ไม่ใช่ความรักเล่นๆแล้วอะอยากขอเนื้อคู่นะคะ ได้เจอกับคนที่เป็นคู่แท้สักที จากที่ผ่านมาแล้วเนี่ย เจอแบบรักๆเลิกๆมาเยอะแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้ก็ลองไปอธิษฐานขอพรดูนะคะ แต่คุณก็ต้องระวังในเรื่องเกี่ยวกับสัญญาณบางอย่างที่เป็น red flags นะคะ ก็คือบางทีเนี่ยคุณอาจจะมีความต้องการที่จะมีความรักที่จะมีคู่นะคะ จังหวะของความรักนะคะ จะต้องดูให้ดีนะคะ ว่าคนคนนี้เป็นยังไงนะคะ ไม่ใช่ว่ามีใครเข้ามาคุณก็โอเคหมดทุกคนนะคะคนมีคู่ราศีมังกรนะคะ ในสัปดาห์นี้ความรักก็ดูมีความมั่นคงดีนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นดีค่ะ แต่ว่าภายในใจลึกๆแล้วเนี่ย คุณรู้สึกว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ยังไม่ใช่อะตรงนี้ไพ่ก็ขึ้นมาว่าต้องให้ความสำคัญกับความรู้สึกของตัวเองด้วยนะคะ คนนี้ยังมีบางอย่างที่คุณรู้สึกยังไม่ไว้วางใจ ก็อาจจะต้องอดูตรงนี้ให้ดีนะคะ ถึงแม้ว่าความรักภายนอกมันจะดูมั่นคงนะ ดูเป็นคู่รักที่ใครๆก็อิจฉานะคะ แต่ว่าคนที่รู้ดีที่สุดก็คือตัวคุณเองนะคะ คนโสดราศีกุมภ์นะคะ ไพ่ก็ขึ้นมาว่าสัปดาห์นี้ถ้ามีใครเข้ามาสนใจคุณนะคะ ให้ดูให้ดีนะ ว่าคนคนนี้มีความจริงใจจริงๆหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเขาอาจจะมีการโกหกบางอย่างเพื่อให้ตัวเองดูดีนะ ไพ่ก็บอกว่ายังไงซะเนี่ยก็ต้องรักตัวเองไว้ก่อนนะคะ ให้ความสำคัญกับตัวเองไว้ก่อน อย่าเพิ่งยอมทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เกี่ยวกับความรักนะ บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอยากให้เขามองเห็นคุณค่าในตัวคุณนะ คุณก็เลยทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาแบบรู้สึกดีได้ แต่ว่าไพ่ก็บอกว่ามันไม่จำเป็นนะคะ ยังไงก็ต้องรักตัวเอง แล้วก็มองเห็นคุณค่าของตัวเองไว้ก่อนนะคะ คนมีคู่ราศีกุมภ์นะคะ ในสัปดาห์นี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับชีวิตคู่ค่ะ มีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นนะ ให้คุณเนี่ยปล่อยผ่านปัญหาไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปโฟกัสกับสิ่งเหล่านี้นะคะ แล้วก็หันกลับมาถามใจตัวเองว่าคุณโอเคหรือเปล่านะคะ หรือว่าคุณสามารถที่จะปล่อยผ่านตรงนี้ไปได้ไหม ถึงคุณจะรู้อยู่เต็มอกนะคะ ว่าเขาอาจจะมีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นคุณอยู่เนี่ยจะเอาตรงนี้มาเป็นเรื่องทุกข์ใจในตัวเองหรือเปล่านะคะ หรือว่าคุณจะมองว่าคุณ คุณไม่อยากทำให้ตัวเองไม่มีความสุขด้วยการเอาเรื่องเหล่านี้เข้ามาในจิตใจอีกแล้วนะคะไพ่ก็แนะนำว่ายังไงจะเนี่ยเลือกให้ชีวิตตัวเองมีความสุขไว้บ้างก็ดีนะคะ เพราะว่าคุณก็มีคุณค่ามากพอนะคะ ที่เขาจะต้องทำสิ่งดีๆเพื่อมอบความรักให้กับคุณนะคะ คนโสดราศีมีนนะคะ ในสัปดาห์นี้จะรู้สึกเหงาใจค่ะ รู้สึกว่าฉันอยากจะมีคนรักแล้วนะ คนรอบข้างมีแต่คน ที่เป็นคู่กันนะคะ ก็รู้สึกว่าอยากที่จะมีแบบเขาบ้างนะ อาจจะไปขอพรเกี่ยวกับความรักนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะประทานพรในเรื่องเกี่ยวกับความรัก คุณอยากมีความมั่นคงในชีวิตรักแล้วนะคะ อยากแต่งงานเหมือนคนอื่นๆบ้างนะ แต่ไพ่ก็ขึ้นมาว่ายังไงซะเนี่ยความรักของคุณก็อาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะคะ มันอาจจะยังไม่ใช่จังหวะเวลาที่เหมาะสมนะคะ ที่คุณจะมีคู่นะ ดังนั้นถ้ามีใครเข้ามานะคะ ให้เปิดใจเรียนรู้กันไปก่อนนะคะ เรียนรู้แล้วก็พูดคุยศึกษากันไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งที่จะเหมือนใจร้อนในเรื่องเกี่ยวกับความรักนะคะ คนมีคู่ราศีมีนนะคะ ในสัปดาห์นี้ คุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับทัศนคตินะคะ ความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันนะ ทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย คนคนนี้เขาจะใช่คนที่คุณควรที่จะสร้างความมั่นคงด้วยจริงไหม เป็นคนที่คุณควรจะแต่งงานด้วยจริงหรือเปล่า เพราะว่าคุณอาจจะมีการวางแผนในเรื่องพวกนี้กันแล้วนะคะ เรื่องการสร้างครอบครัว เรื่องการวางแผนแต่งงานนะ แต่ว่ามันก็จะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆค่ะ ที่จะทำให้มองเขาในอีกแง่หนึ่งแล้วนะคะ ตั้งคำถามในใจตัวเองเกี่ยวกับความรักครั้งนี้นะคะ ดังนั้นไพ่ก็บอกว่ายังไงก็เรียนรู้กันให้มากขึ้นนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจครั้งสำคัญ